สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นต้นสัปดาห์นะคะ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นที่มันจะต้องเป็น ตามที่มันเป็นก็ตามที่เห็นนะนะฮะ
เห็นว่ามันตกค่ะ
มันชอบนะฮะ
อ๋อเหรอ
มันจบเขาเรียกขึ้นบีนะฮะซึ่งเราก็เตือนมาตลอดนะว่าการขึ้นของหุ้นรอบนี้ขึ้นมาเพื่อขายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อซื้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่มันจะลงอ่ะก็จะมีคนมาบอกว่ามันจะไป
ค่ะ
พันสามนะฮะแล้วแล้วที่สำคัญเราก็จะเชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราเชื่อเมื่อไหร่มันก็จะลงนะฮะนี่นี่คือตลาดหุ้นนะฮะเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้ทุกทีก็คือเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้ก็อย่าไปเดือดร้อนกับมันมาก
ค่ะ
หุ้นเพิ่งลงวันนี้ก็คือเป็นต้องถือว่าจริงๆสัญญาณมันมาตั้งแต่วันพฤหัสนะฮะที่เรียกว่า
ค่ะ
engulfing นะฮะแต่ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะไม่ได้มีอิทธิพลมากที่ทำให้หุ้นลงแรงนะครับลงได้อย่างมากก็
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายนักนะฮะของการลงรอบนี้นะครับการลงรอบนี้เราให้แค่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็จะขึ้นนะฮะแต่การขึ้นรอบหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่ขึ้นเพื่อทำนิวไฮนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการขึ้นเพื่อที่จะลงต่ออีก
ค่ะ
นะครับขึ้นนี้เรียกว่าขึ้นสี่นะฮะหนึ่งสี่การลงก็จะไม่ค่อยมีวอลลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลงไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม
ถ้าใครเล่นสั้นเป็นก็วันนี้ก็ก็ขายก่อนนะฮะโดยเฉพาะที่มันเขียวๆอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อ อย่างเช่นพวกกลุ่มสื่อสาร แอดวง แอดวานี่ขายไปก่อนนะคะ
คือคือการเล่นหุ้นแล้วถ้าเราไม่เล่นตาม SET Index เนี่ยถึงแม้เราถือมันอยู่เนี่ยเราก็ไม่สบายใจนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันสวนตลาดอยู่นะฮะ
อืม
เราก็ดีกว่านะฮะคือขายก่อนดีกว่านะฮะ
ค่ะ
คือมันเขียวให้เราขายเราขายก่อนดีกว่าเพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องลงอยู่ดีนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเพราะนั้นเซ็ตเนี่ยผมผมมองลงนะฮะแล้วก็ในสายที่พูดมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับว่าผมมองลงนะฮะพอดีวันศุกร์เนี่ยอยากจะเข้าเหมือนกันแล้วก็มีเข้าไม่เข้าไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
เพื่อจะมาบอกกันว่ามันลงแต่แต่ก็ไปบอกในรายการตอนตอนหกโมง
โอ้เสียดาย ค่ะ
ก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การเรามองว่าหลุดนะครับ
ค่ะ
จริงๆจริงๆมันเรามองว่าหลุดมาตั้งนานแล้วแหละนะฮะเพราะเราก็ได้สั่งขายหุ้นธนาคารนะครับขายหุ้นสื่อสารนะครับคราวนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ที่จะเห็นว่าไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือคือโรงกลั่นนะฮะ
ค่ะ
การโรงกลั่นจะไม่ค่อยลงนะฮะ
อืม
พอรอบหน้าเขาจะเล่นขึ้นมานะฮะ
อ๋อ ถ้าสะสมหุ้นในช่วงที่ตกตรงนี้ต้องสะสมลงกลั่นเหรอคะ
ใช่ เป็นโรงกลั่นนะฮะคือโรงกลั่นเนี่ยก็คือว่ามันไม่เหมือนคนอื่นที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าหุ้นที่มันดีเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นการ
อ๋อ
sell on fact นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไอ้โรงกลั่นเนี่ยมันจะประกาศผลการดำเนินงานออกมาเนี่ยมันจะขาดทุนไงมันเป็น buy on fact ไง
อืม อ๋อ เห็นเต็มๆอืม
คือมันลงมารับแล้ว อย่างอย่างเราบอกว่าท็อปเนี่ยมันลงมาจากเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยมันลงมาแถวๆห้าสิบห้าเลยแถวๆนั้นนะครับมันลงมารับผลการดำเนินงานเนี่ยไตรมาสสองแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสสามเนี่ยมันก็จะดูดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ทำนองนั้นนะฮะ
อืม
แต่ก็ซื้อเพื่อที่จะขายเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่มั่นใจนะว่า ว่าหลังจากที่มันลงเดือนกันยาแล้วเนี่ยมันจะลงไปได้ถึงไหนนะฮะ
ค่ะ
คือผมไม่ค่อยไว้ใจตลาดหุ้นไทยเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ
แต่ตอนนี้เองตลาดทั้งโลกเองก็ปรับตัวเป็นสีแดงนะคะ
ก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็คือมันมาจากที่โลกแหละ
ค่ะ
มาจากในยุโรปนะซึ่งมันยังไม่จบ
ค่ะ
ถ้าจะให้ผมผมเล่าจากประสบการณ์ว่าทำไมที่ยุโรปไม่จบนะฮะคือในยุโรปเนี่ยก็คือปัญหาเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจแต่ซึ่งมันลามไปถึงธนาคารพาณิชย์นะฮะ ธนาคารพาณิชย์ในสเปนตอนนี้ก็คือมีปัญหาถูกไหมครับ
ค่ะ
มีปัญหาเนี่ยดูเหมือนว่าปัญหาจะแก้ได้โดยการที่ยุโรปเนี่ยยูโรเข้าไปเพิ่มทุนให้กับธนาคารสเปนถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการตรวจสอบ ตรวจสอบที่เรียกว่าทำ due diligence ถูกไหมฮะเพราะว่าต้องเปลี่ยนเจ้าของนะฮะผมว่าตรวจเนี่ยมันเจอแน่
ค่ะ
เจออะไรฮะที่ที่ไปทำอะไรไม่ดีกันไว้มันจะซ่อนอยู่ในระบบธนาคารนะฮะเขาเรียกระบบ
ค่ะ
sucking system นะฮะ
อืม
คือผมมีประสบการณ์จากการตรวจสอบแบงก์ของไทยที่ล้มนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่ยอมให้ล้มอ่ะเขาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมให้ให้ต่อแต่เขายอมล้มนะฮะ มากกว่าแล้วพอล้มไปแล้วคดีอาญามันไม่เจอนะฮะ เพราะผมคิดว่าในสเปนเนี่ยเขาไม่ยอมนะฮะ
ค่ะ
สเปนมีปัญหาเรื้อรังมานานโดยเฉพาะเรื่องอัตราคนว่างงานเนี่ยนะครับอยู่ระดับเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นเวลาเป็นสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่สิ่งที่เขาเรียกน้ำรถต่อผุดนะฮะ
อืม ค่ะ
มันจะไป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 ฝังอยู่ในระบบธนาคารโดยเฉพาะเรื่องของ real estate นะฮะ
ค่ะ
ที่เอาตีราคาทรัพย์สินขึ้นไปแล้วก็กู้เงินกันออกมาใช้นะฮะ มันจะโผล่นะฮะผมคิดว่าเจ้าของธนาคารเนี่ยไม่กล้านะฮะ
ค่ะ
เพราะติดคุก เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่การเข้าไปช่วยธนาคารในสเปนมันจะทำไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ ก็ ก็หมายความว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นช่วงกันยาสิงหาต่อจากนี้ไปนะคะภาพรวมเศรษฐกิจทั้งโลกเองก็อาจจะอ่อนไหว
ใช่ เราเราแยกนิดหนึ่งเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยทางเอเชียเนี่ยจะดีนะฮะแต่อีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทุกคนกลัวจริงๆก็ไม่ได้กลัวเรื่องเศรษฐกิจเขาชาชินนะฮะแต่เขากลัวธนาคารล้ม
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะเขากลัวธนาคารในยุโรปล้ม
ค่ะ
นะฮะ คือถ้าใครยังไม่เคยเจอระบบธนาคารล้มมันจะไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะนรกมันเป็นยังไง
อืมมัน
ประเทศไหนที่ระบบธนาคารล้มนะมันล้มไประเนระนาดเลยนะ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะนั้นจะทำยังไงนะฮะเมื่อปัญหาในยุโรปมาหมักหมมมานานมากนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ไปซุกอยู่ในอยู่ในระบบธนาคารพาณิชย์ของยุโรปนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
คุณอาจจะเห็นว่าราคาที่ดินราคาอาคารในสเปนมันสูงกว่าจริงสามเท่าอ่ะที่ไม่ควรจะเป็นอ่ะ
งั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำนองนั้นแล้วเวลามันเข้าไปแก้มันก็แก้ไม่ได้นะครับ คงเป็นเรื่องแบบนี้นะฮะที่น่ากลัวนะฮะ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นเองสิ่งที่คุณนิพนธ์พูดเมื่อสักครู่นะคะ กลยุทธ์
ถ้าวันนี้ผมขายหุ้นนะเพราะหุ้นมันเพิ่งลงเห็นชัดวันนี้วันแรก
ค่ะ
ที่มันหลุด trend line ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสี่ นะฮะที่อยู่ใน report เมื่อเช้าแล้วหลุด neckline นะฮะ
ค่ะ
neckline นี่ก็ก็อยู่ที่หนึ่งหนึ่งแปดหกถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือหลุดนะเป็นผมก็คือผมขายหุ้นวันเนี้ย
ขายทั้ง ทั้งแต่แดงแดงลบยี่สิบจุดนี้นะคะ
ผมหลับหูหลับตาขายหมดเลย
แล้วไม่รอให้เด้งแล้วค่อยขายล่ะคะ
ผมไม่รอครับเพราะว่าผมรอผมก็จะไม่พอพรุ่งนี้เด้งผมก็จะไม่ขาย คือผมจะขายวันเนี้ย นะครับ
อ้าว
แล้วผมก็จะทน ทนรอนะฮะ
แล้วทำไมไม่เด้งแล้วถึงขายล่ะคะ
ก็มันไม่เด้งหรอก
อ้าว จริงเหรอ เพราะอะไรถึงคิดว่าไม่เด้งคะ
มันจะไม่เด้งตรงนี้นะฮะ มันจะเด้งตอนหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มันถึงจะเด้ง เหมือน future เนี่ยนะมันจะไหลลงไปเรื่อยๆอย่างถ้าเคยคุยกับผมผมบอกเมื่อเช้าเปิดมาเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยคุณต้อง
อ๋อ อืม
short close ไปก่อนถ้าคุณ long มานะครับ
ค่ะค่ะ
แต่คุณจะ open short ไหมอ่ะผมว่าตอนนี้ยัง open short ทันเลย
อ๋อแปดหนึ่งสามนี่ยัง open ได้เหรอคะ
ผมว่าได้นะ
ไอ้ยา
แต่คุณต้องทนนะ
ค่ะ
พอคุณ open short ไปแล้วพรุ่งนี้คุณอาจจะเจอนะครับแปดสองหนึ่งอ่าคุณอาจจะเจอแปดสองหนึ่งแต่มันอาจจะไม่เจอ
เออมันเด้งขึ้นมาอ่า อ่าค่ะ
นึกออกไหมฮะมันอาจจะไม่เด้งแปดสองหนึ่งก็ได้เพราะการหนักแบบเนี้ย
ค่ะ
เป็นการลงแบบว่า เพิ่งเริ่มลงวันแรกอะ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วเร็วนะครับอาจจะลงแค่ <laughs> สองสามวันแล้ววิ่งกลับเลยนะ
อืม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 
วิ่งกลับไปเลยแต่เราเราจะผิดพลาดจากการลดน้ำหนักการลงทุนนะเพราะเราจะรอเด้ง
ค่ะ
นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟังรายการม่อนมาตลอดก็คือว่าเราให้ทยอยขายมารอบนี้เราไม่ได้ให้ซื้อหุ้นเพิ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่พันหนึ่ง ไม่เคยแนะนำให้ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ แนะนำให้ขายนะฮะ แต่ถามว่าขายกันไหมต้องกลับไปดูนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ขาย
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าพอมันจะขึ้นอ่ะมันจะมีคนมาบอกว่าจะไปพันสามไง
ค่ะ
เขาก็จะถือกันนะฮะแต่ผมว่าไม่ได้เสียหายนะครับเราเราได้แก้ปัญหาให้ลูกค้าเราโดยให้ซื้อหุ้นพื้นฐานนะสรุปนะไม่ขายก็ไม่ขายแล้วกันไม่เป็นไรนะฮะไม่มีใครทำอะไรคุณนะฮะ
ค่ะ
ถ้า short ตรงนี้ทนได้สิบเอ็ดจุดก็มีโอกาสได้ยี่สิบจุด
ค่ะ อืม
สรุปแต่ short ใหญ่อะนะฮะ
อืม
short ใหญ่ไม่ถึงมันลงมาจากแปดสี่แปดใช่ไหมครับ future นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลงมาจากแปดสี่แปดแล้วลงมาตรงนี้วันนี้ถือว่า short ใหญ่
ค่ะ
นะฮะมันสามสิบแปดจุดเนี่ยนะฮะพระเจ้าเขาก็ไม่ค่อยอะไรมากมายแล้วนะ
<laughs>
เขาปิดแล้วเขาพอใจอ่ะ นะครับเพราะนั้นถ้าใครจะ
ค่ะ
short ก็มีสองอย่างอ่ะแหย่ขาไปครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วที่เหลือเด้งก็คือ short นะฮะ
อืม
หรือมันอาจจะลงไปเลยก็ได้อย่างน้อยก็ยังได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
อืมอืมได้กลับมาครึ่งหนึ่ง
ไม่อย่างน้อยเรา short วันนี้ไปครึ่งหนึ่งนะฮะสมมติว่าเปิดมาตอนเช้าเรา
ค่ะ
short เราเราพูดอย่างนั้นเราก็ไม่ไม่ไม่นักเลงใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยแปดหนึ่งศูนย์นี่ก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
short อยู่
โอ้โห
ยังเป็น short อยู่ ถ้าผมพูดในภาษาของของของการเล่น
มันเป็น short
future นะครับ
ค่ะ
ว่าคุณต้องทนได้ยี่สิบจุดอ่ะคุณถึงจะมีสิทธิ์ได้ยี่สิบจุดตรงนี้ก็ยัง short อยู่
อือฮะ
ไม่ใช่ long เพราะว่าหลุดหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
หลุดหลุดหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งแปดหกนะฮะ
อืม ค่ะ
หลุดมาก็เหลือ next สุดท้ายหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
อืม
ก็คือพรุ่งนี้นะฮะเพราะนั้น short ตรงนี้ยังได้สามจุดไง
ค่ะอ๋อ
ถ้าคุณ short เป็นพรุ่งนี้ก็คือ ถ้ามันลงไปนะครับ ลงไป <laughs> อ๋อพอดีที่ผมให้เลยนะครับแปดหนึ่งศูนย์จุดห้าเนี่ยนะฮะ
โอ้ย
ตอนนี้ลงแปดหนึ่งศูนย์จุดห้ามีแล้วนะ
อ๋อ ถ้าถ้า
มีโอกาสเด้งนะฮะ
แปดหนึ่งศูนย์จุดห้าเราไม่ short เราขอเป็น long ได้ไหมล่ะ
อ่าเราขอเป็น long ไม่ได้เพราะเป็นเป็นเด้ง short แล้ว คือขาขึ้นเนี่ยนะครับยังเด้ง short ระหว่างทางย่อ long ได้เพราะว่าการ rebound การขึ้นเนี่ยจะเล่นขึ้นไม่แรงนะฮะ
ค่ะ
แต่เวลามันเป็นขาลงนะครับ เวลามันลงอ่ะนะครับพรุ่งนี้มันลงถอดได้อีกยี่สิบจุดนะ หุ้นขาลงเนี่ยคุณอย่าไป
ค่ะ
long นะ
อืม
หุ้นขาขึ้นเนี่ยยัง short ได้นะ เพราะมันให้เวลาคุณตัดสินใจที่จะขาดทุนยี่สิบจุดนะสามวันนะฮะแต่หุ้นที่มันเป็นขาลงแล้วมันหลุดแล้วเวลามันจะกินคุณยี่สิบจุดมันใช้เวลาแค่วันเดียวนะ
ค่ะ อืม
อันตรายนะครับ
อันตราย
รอไม่ได้ครับ
ลองไม่ได้นะคะ
รอไม่ได้ครับรอเด้ง short ฮะ
รอเด้ง short นะคะ
รอเด้ง short อย่า long นะครับหุ้นเป็นขาลงแล้วเนี่ยอย่า
ค่ะ
long หุ้นเป็นขาขึ้นยังเด้ง
ค่ะ
short ได้นะฮะ
อืม ค่ะอ่ะทองคำแล้วล่ะ
พอพอพอแล้วนะ
เออ พอละทำอะไรไม่ได้ละ
พอแล้วเรา ตัดสินใจเร็วทำใจแล้วตามตัดสินใจซะก็คือก็สรุปว่าใคร
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
long มานะครับปิดไปก่อน
ค่ะ
โดยโดยต้อง stop loss ไปก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะเด้งแล้ว short ไหมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
ก็ได้พรุ่งนี้อาจจะมีเด้งดีๆให้ short แปดสองหนึ่ง
อืม
แปดหนึ่งแปดอะไรจำนวนนี้นะ
อ่า
แต่ตลาดหุ้นหลุดหมดแล้วนะฮะ
อ่า
น้ำมันก็
ค่ะ
เราให้ปิดไปจำได้ไหมครับเก้าสิบสองเหรียญใช่ไหมครับแล้วเราบอกว่าให้
ค่ะ
short close ใช่ไหมครับ ตอนนี้ลงมาแปดสิบแปดเหรียญแล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ แปดสิบแปดแล้วนะคะ
ลงมาแปดสิบแปดแล้วนะครับทองคำเราบอกว่าเราเลิกเล่นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรากังวลว่าทองคำจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
นะฮะ
อ่า แล้วยังไง ยังเลิกเล่นต่อไหมคะ
ก็กังวลไงก็ต้องรอให้หลุดนะครับ
อืม
เดี๋ยวดูให้เลยก็ได้นะครับทองคำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อาทิตย์แล้วนี่คุณนิพนธ์ให้อยู่เฉยๆถอยออกมา
ผมให้อยู่เฉยๆเนี่ยเพราะว่าผมต้องรอนะฮะผมรอให้มันออกข้างเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะออกข้างของมันก็คือว่าถ้ามันหลุดนะฮะ หนึ่งห้าสี่สี่นะฮะ จุดเจ็ดเจ็ดนะฮะ
อืม
ผม short เลย
short เลยนะ
ผม short ตั้งผมกล้า short ล่าง นะครับทองคำนะครับ
ตอนนี้ spot เท่าไหร่คะ
อะไรนะครับตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดสองอยู่
หนึ่งห้าเจ็ดสอง
หนึ่งห้าเจ็ดสองใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยว
ค่ะ
หนึ่งห้าหกแปด low หนึ่งห้าเจ็ดสองนะฮะหนึ่งห้าเจ็ดสองผมก็ไม่
ค่ะ
short นะ ผมจะ short หนึ่งห้าสี่สาม
อืม หนึ่งห้าสี่สาม เอาแบบ
เอาให้ออกข้างไปเลยทางไปเลยนะฮะ
ชัดๆอ่าเอาให้ชัดๆไปเลยอืม
แล้วก็ ลงไปก็น่าจะเป็น low เลยนะครับ
ค่ะ
low เป็น low ที่น่าจะรับได้อยู่นะครับหลุดหนึ่งห้าผมว่าหลุดพันห้านะ
ค่ะ
ถ้าหลุดหนึ่งห้าสี่สองก็หลุดพันห้านะฮะ มันมีมันมันมีอะไรที่ที่จะทำให้ค่าเงินยูโรมันอ่อนไปเยอะมากนะฮะซึ่งมันจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์มันแข็งขึ้นไปนะฮะ
อืม
มากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนอาจจะถึงแปดสิบหกนะฮะเขาเรียก
อืม
ดี เอ็กซ์ วาย โอ นะครับค่าเงินดอลลาร์เทียบกับสกุลหลักของโลกนะฮะ
ค่ะ
อาจจะถึงแปดสิบหก แปดสิบหกก็ตรงนี้แปดสิบสามอยู่นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งทองคำก็มีสิทธิ์หลุดนะฮะ
ค่ะ โอ้ย หลุดหมดเลย
ก็มันเป็นเป็นตามวิถีของมันที่เราเคยบอกตั้งนานแล้วว่าเราวิเคราะห์หุ้นแค่ครึ่งปีนะ
ค่ะ
แล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ย เราเราให้น้ำหนักกับ กับ ตลาดต่างประเทศนะครับแต่แต่ถ้าบ้านเรายังเป็นฟันโฟวิ่งเข้ามาทำหุ้นขึ้นหุ้นลงแบบนี้นะ
ค่ะ
และให้น้ำหนักกับปัจจัยทางด้านต่างประเทศซึ่งปัจจัยต่างประเทศขนาดเนี้ย มันเป็นลบนะฮะในอเมริกาเนี่ยเราไม่ได้มองดีนะครับเรามองทรงๆนะฮะเรามองโซโซไปเรื่อยๆส่วนในยุโรปเนี่ยเรามองว่ามันแก้ไม่ได้
ค่ะ
เรายังมองว่าแก้ไม่ได้ตราบใดถ้ายังเคลียร์ระบบ
ค่ะ ค่ะ
เว้นแต่ว่าออกกฎหมายมาฉบับหนึ่งนะครับว่าในธนาคารที่อยู่ในยุโรปทั้งหมดเนี่ยโกงเงินก็ไม่ผิดอ่ะ
ค่ะ
นะครับปัญหาที่จะแก้ได้นะฮะ
ค่ะได้
ไม่มีใครยอมเพราะมันพันเข้าไปในรัฐบาลเลยนะ
อืม
คือคนคนที่เป็นอยู่ในรัฐบาลพวกเนี้ยของแต่ละแต่ละประเทศน่ะมันหมดอ่ะมันทุจริตหมดอ่ะ
ค่ะ
นี่ประสบการณ์จากเมืองไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันหมดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้พูดให้กลัวนะครับพูดให้ความรู้ให้ความเห็นนะฮะให้ความรู้ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเรื่องยุโรปมันเป็นเรื่องที่ร้ายจริงๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วมันกระทบกับเราเนี่ยทางด้านตลาดเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่ะใครลองมาก็ตัดใจ
ค่ะ อ่ะ ตัดใจก็ได้
ตัดใจแล้วก็ปิดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแก้ให้ ขาลงเนี่ยนะถ้าทำตามแล้วเดี๋ยวจะได้เร็วกว่าขาขึ้นนะ
<laughs> เออได้ค่ะ
คือใครขาดทุนไปยี่สิบจุดเนี่ยสัญญาเดี๋ยวจะทำคืนให้
ค่ะ
แต่ต้องปิดก่อนวันนี้อย่ารอถ้ารอจะเป็นวิธีที่ผิด
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับเป็นเด้ง short แล้วนะครับ
โอเค
นะครับ
ได้ได้พี่เจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>